สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่วงเช้าประมาณ 7:30 นะฮะ ผมมีมุมสวยๆนะครับ มุมที่ผมชอบเนี่ยนะฮะมาฝากในบ้านสวน จริงๆมันก็มีหลายมุมแหละแต่มุมนี้ผมจะมานั่งบ่อยที่สุด คือถ้ามาตอนเช้าเนี่ยครับก็ต้องมาก่อน 7 โมงนะฮะ ต้องมาก่อน 7 โมงเพราะว่าถ้าหลัง 7 โมงไปแล้วเนี่ยแดดจะเริ่มส่อง ทำไมผมถึงชอบมามุมนี้ทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าต้นไม้เนี่ยมันโอ้โหนะแน่นแล้วในตอนนี้ครับ หลังจากที่ผ่านพ้นหน้าฝนเข้ามาสักพักหนึ่งต้นไม้ที่เคยแห้งเหี่ยวก็กลับมาเขียวขจีเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้มันจะมีม้านั่งอยู่2จุดครับเพื่อนๆ ดังนั้นผมมานั่งทำงานอยู่ตรงนี้ก็ทุกวันเลยนะฮะ ตอนเช้าถ้าเกิดว่าผมมาบ้านสวนแต่เช้าผมก็จะมาจิบกาแฟตรงนี้นะครับ ตรง ม้านั่งตรงนี้ คือถ้าเกิดว่ามาก่อน 7 โมงได้เพื่อนๆจะได้เห็นฝั่งซ้ายมือนะครับ จะเป็น ต้น ทองอุไรนะครับ ดอกยังไม่มีนะครับ แต่ใบเนี่ยดกหนาเชียว อันนี้ก็จะเป็นแหล่ง บังแดดเลยนะครับ คือแดดจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แดดจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ทิศตะวันออกจะอยู่ฝั่งซ้าย ถ้าจากตอนนี้ 7:30 ก็อาจจะนั่งลำบากครับ ถ้านั่งเก้าอี้นั่งม้านั่งตรงฝั่งซ้ายมือของหน้าจอนี่นั่งได้ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ที่อยู่ตรงกลางนี้ไม่ได้นะครับ แต่นะครับผมคิดว่าปลายปีนี้ ต้นไม้น่าจะปกคลุมน่าจะแน่นน่าจะนั่งได้แทบจะทั้งวันแน่ๆ ก็คือด้านหลังทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าจะมี ต้นไผ่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นไผ่เลี้ยงหรือเปล่านะฮะก็ตอนนี้ก็แทงต้นขึ้นมาต้นหนึ่ง แล้วก็จะมีถัดๆกันมานะครับ ก็จะเป็นต้นตะขบอันนี้ที่เด็ดเลยนะครับ นะครับ ต้นตะขบ ตอนนี้ปลูกยังไม่ถึง2 เดือนดีนะเดือนกว่าๆตอนนี้มันก็ โอ้โหนะฮะแผ่กิ่งก้านสาขาออกมาเต็มแล้ว พวกต้นเล็กต้นน้อยก็จะมีต้น น้อยหนานะครับ ต้นน้อยหนา แล้วก็จะมีมะพร้าวฝั่งนี้ ขวามือของหน้าจอจะเป็นทิศตะวันตกนะครับ จะเป็นทิศตะวันตก ก็จะมีมุมนี้ที่มานั่งก็มานั่งได้ยาวๆเลยนะ ตอนกลางคืนเนี่ยก็นั่งได้เพราะว่าจะมี เนี่ยฮะโซลาร์เซลล์นะครับ จะมีโซลาร์เซลล์อยู่ฝั่งนี้ โซลาร์เซลล์ก็ค่อนข้างสว่างเลยนะครับ ตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ800 วัตต์นี่โอ้โหสว่างจ้าแสบตากันเลยทีเดียว แล้วก็นะครับถ้า เวลาประมาณ4 โมง กว่าๆนะครับบ่าย4 โมงกว่าๆ เก้าอี้ตัวนี้จะนั่งได้นะครับ ม้านั่งตัวนี้จะนั่งได้แล้วก็คือเพื่อนๆจะเห็นต้นงิ้วนะครับเนี่ยก็จะมีต้นงิ้วอยู่จริงๆมีอยู่เป็นสิบๆต้นนะฮะรอบๆแต่ที่สวยๆจริงๆก็จะเป็นฝั่งนี้แหละ เนี่ยนะครับ3 ต้น 4 ต้นเนี่ยนะครับเขาก็จะบังเพราะว่าแดดมันก็จะตกลงไปนะครับ ตรงฝั่งเนี่ยฮะฝั่งด้านขวาของหน้าจอนี่แหละ แล้วก็ ผมมีแผนไว้นะครับว่าแต่ยังไม่มีเวลามาทำหรอกนะฮะก็คือ ตรงใต้ต้นงิ้วเพื่อนๆครับ ใต้ต้นงิ้วเนี่ยจะเห็นนะครับว่ามันจะเป็นร่ม ตรงนี้มันจะเป็นร่มตลอดเลยนะครับตั้งแต่เช้ามาเลยเนี่ยแล้วมันจะเป็นร่มไปประมาณจนถึงบ่ายโมง เกือบบ่ายสองนะฮะบ่ายสองนี่ยังร่มอยู่เลยนะครับ เนี่ย โอ้โหร่มรื่นมากเลย เดี๋ยวนะฮะให้ดู มีแผนว่าจะทำเป็นตะแคร่หรือว่าจะทำเป็นม้านั่งนะครับ ชึบ นี่ครับเนี่ยใต้ต้นงิ้วเหล่านี้ ซึ่งถ้านั่งตรงนี้นะครับแล้วมองเข้าไปอีกสักไม่นานหรอกผมว่าน่าจะเดือนนึงเนี่ยข้าวน่าจะเขียวขจีเต็มไปหมดเพราะว่า หว่านไว้ตอนนี้ก็คือต้นเล็กต้นน้อยมันเนี่ยเริ่มที่จะงอกมาแล้ว นั่งดูพระอาทิตย์ตกนะครับมุมนี้นั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆได้ นี่แหละครับ ต้นงิ้วก็ถือว่าใบเขียวขจีเต็มไปหมดเลย ช่วงนี้ฝนมันก็ลงบ่อยนะครับ รายงานพยากรณ์อากาศก็บอกว่าฝนมาอย่างต่อเนื่อง ทุกคนจะได้เห็นแม้ว่ามันจะร่มรื่นนะครับบางท่านอาจจะมองว่ามันรกไปเสียด้วยซ้ำเนี่ย แต่ยุงเยอะครับยุงเยอะจริงๆขณะผมเดินอยู่อย่างเงี้ยยุงลายตัวเล็กนะฮะมันก็ยังแบบว่าโอ้โหกัดเราได้เฉยเลยครับ ก็ถือว่าต้องระวังกันหน่อยแลกกันนะฮะ ถ้าผมจะต้องมานั่งวันไหนที่กลับบ้านค่ำหน่อยอย่างนี้ผมก็จะต้องมานั่งมุมนี้ผมก็จะต้องมียาจุดกันยุงหรือว่าทากย15ทาซอฟเฟล น้อยหน่าของผมก็เริ่มที่จะออก นะครับออกลูกออกผลไปเรียบร้อย นี่นะครับ มุมนี้นะฮะมันสดชื่นครับ คนเราเวลามองอะไรที่มันเป็นสีเขียวของต้นไม้เนี่ย มันก็จะดูสบายตานะครับมันจะดูเหมือนผ่อนคลาย พอแดดส่องมาตรงนี้ก็จะเจอกระถางต้น แพรเซี่ยงไฮ้นะครับตรงนี้ ตอนนี้มันก็ยังไม่สายไงชื่อเขาคือคุณนายตื่นสายไง เนี่ยครับอีกสักครู่มันก็จะเขียวนะครับตรงนี้ ที่หว่านข้าวไว้เนี่ย ถ้าทำเป็นที่นั่งตรงนี้ได้ก็แจ่มเลย บ้านสวนผมยังมีอีกหลายมุมครับเพื่อนๆฮะติดตามกันไว้เดี๋ยวก็จะทยอยนะครับเอามานำเสนอทุกมุมมันก็จะมีสตอรี่มีเรื่องราวนะครับมีเรื่องเล่านะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ